เมื่อตั้งแต่ปี54ปี54คือคัดจมูกใช่ไหมฮะ,ะคัดจมูกซ้ายหายใจไม่ออกประมาณพฤศจิกาอ่ะไหนลองเล่าอาการให้ฟังหน่อยสิครับว่าครั้งแรกที่รู้สึกผิดปกติคืออะไรฮะ,ะมีเลือดออกค่ะมีเลือดเหมือนเลือดกำเดาออกที่จมูกเลยค่ะออกมาเป็นเป็นก้อนเลือดไหลออกมาเลย ตอนแรกก็คิดว่าตื่นนอนมาก็คิดว่าเป็นเลือดกำเดาไหลอก็ไม่ได้ก็ทานทานทานวิตามินซีเพราะว่าเหมือนเส้นเลือดแตกอ๋อแล้วก็คิดว่าเป็นเส้นเส้นเลือดฝอยแตกนะฮะทานวิตามินซีไปหยุดนะก็กินบ้างลืมบ้างไม่ไม่หมายถึงว่าเลือดหยุดไหมเลือดหยุดค่ะหยุดเลือดหยุดหยุดก็แต่ก็ออกอีกพอมาพฤศจิกาปีห้าสี่ก็หายใจไม่ออกแน่นจมูก ทั้งสองข้างค่ะไม่มีน้ำมูกนะคะไม่เป็นหวัดไม่มีน้ำมูกไม่มีหวัดไม่มีจามแล้วก็หายใจไม่ออกข้างเดียวค่ะอ๋อเป็นข้างเดียวข้างเดียวก็ทานยาก่อนทานยาก่อนยังไม่ไปหาหมอทานยาอยู่ประมาณเดือนหนึ่งครับก็ไม่หายเพราะว่ารู้สึกทานยาแล้วอยามันไม่ดีขึ้นเลยไม่มีอาการไม่มีโล่งเลยยังไม่มีโ่งเลยก็เลยหาหมอครับหาหมอแรกๆก็ เอ็กซเลสองกล้องเข้าไปเอ็กซเรย์เฉยๆค่ะเอ็กซาเย์นะ ray, ใช้ใช้เครื่องอะน,นะคะครับก็ตรวจว่าเป็นผนังโพงไซนัสอักเสบยังไม่ยังไม่ทราบว่าเป็นมะเร็งตรวจตรวจเสร็จแล้วก็ทานยาอยู่ประมาณเกือบสองเดือนอก็ทานยาแก้เซบทานทานตลอดเลยทานตลอดเลยเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์แล้วก็หยุด อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ทานอีกอาทิตย์หนึ่งก็ทานอีกอ,อกืก็เป็นอยู่แบบนี้เกือบสองเดือนก็ไม่หายอ,อก็เลยเปลี่ยนหมอ,อาหาพอเปลี่ยนคุณหมอก็ตรวจครั้งแรกก็ส่อ,สองสอง่สองจมูกปกตินะคะคยังไม่ส่องกล้องส่องจมูกปกติก็ให้ยามาทานแล้วอีกสองาทิตย์นัดใหม่อมพออีกสองาทิตย์นัดใหม่เขาส่องที่คอแล้ว สองที่คอสองกระจกที่คอแล้วจะเห็นว่ามีก้อนเนื้ออ่ะคาวนี้เห็นก้อนเนื้อเลยค่ะคุณหมอเห็นก้อนเนื้อที่คอก็เลยสั่งสองกล้องที่จมูกอพอสองกล้องที่จมูกก็พบว่าเป็นก้อนเนื้อแต่ยังไม่รู้ยังยังไม่รู้ค่ะยังไม่รู้พอสองสองกล้องเสร็จก็นัดไปตรวจชิ้นเนื้อเพราะว่าต้อง เขาเห็นก้อน <Gold. S 1> เนื้อแล้วก็ต้องต้องตรวจชิ้นเนื้อละว่าตะวมันเป็นเซล์อะไรมัรนเป็นก้อนเนื้ออะไรอ,อ,อพอวันนั้นเป็นวันอาทิตย์ครับก็เลยตรวจไม่ได้ก็เลยต้องนัดวันจันทร์ตรตวจชิ้นเนื้อวันจันทร์พอตัดชิ้นเนื้อวันจันทร์ปุ๊บรู้ผลเลยไหมรู้ผลเลยไหมฮะยังค่ะยังไม่รู้ผลนะฮะจะรู้ผลวันศุกร์ประมาณวันศุกร์วันศุกร์อ่าก็ วันจันรตรวจชิ้นเนื้อแต่ชิ้นเนื้อไปปุ๊บเนี่ยก้อนเล็งมันโตอยู่แล้วครับมันก็พอถูกตัดไปแล้วมันโตขึ้นใหญ่ขึ้น <c oughs> ท,ที่ที่รู้ว่าใหญ่ขึ้นเพราะว่าวันจันท์วันพุธวันพุธตามองไม่เห็น <c oughs> ตาข้างที่เป็นนะคะตาข้าง้างเนี้ค่ะจะจะตรงกลางจะมืดเห <c oughs> มือนมีอเหม,มือนม,มีฟิล์มมาบางัง <c oughs> ตรงกลางจะมืด แล้วก็จะเห็นรอบๆเป็นสว่างคุณปูเป๊กก็เลยคิดว่าชิ้นเนื้อมันใหญ่ขึ้นด้วยใช่ค่ะมันโตขึ้นมันมีผลมาถึงสายตาก,ก,ก็เลยไปแอดมิดค่ะพอมาแอดมิดเกี่ยวกับเรื่องตาคนะคะก็คุณหมอจอประสาทตาก็มามาดูคือว่าด้านหน้าปกติม,มันไปกดทับจอประสาทด้านหลังอ,อ๋อฮทำให้เรามองไม่เห็นเห็นไม่ชัดม,มันจะมืดมคุณหมอก็เลยสั่งทำา MRI สแกนเอ็มไอสแกนวันพุธใช่ไหมคะครับวันจะรู้ผลตอนเย็นเพราะว่าไปตอนนั้นเย็นแล้วไปช่วงบ่ายก็รู้ผลมาตอนเย็นแล้วบวกกับว่าชิ้นเนื้อเนี่ยมันต้องรอถึงวันศุกร์มันต้องมันต้องเอามามันต้องเอามาประกอบกันค่ะก็เลยโทรศัพท์ไปให้คุณหมอดูให้คุณหมอจะก็ดูให้จากโทรศัพท์ไปถามที่ที่โรงพยาบาลที่ตรวจก็ผลก็มาคืนนั้นแหละว่า เป็น,ม,นมะเร็งแล้วก็ขั้นที่สองขั้นที่สองเพราะมันลามมันลามไปกดทับจอประสาทตาอ uh huh. แล้วก็ก้อนมันใหญ่สาคูณห้าเซนจากผลจากผลเอ็มอาไอแล้วก็จากผลตรวจชิ้นเนื้อเป็นเป็นเซลเล์มะเร็งสคอร์มัสอิพิทิเลียมเซลล์อ่าก็ก็ตกใจไ <laughs> งถ้าต้องต้องให้เคมีบำบัดต,ต้องฉายแสงสาสิบห้าครั้งแล้วคุณปูเป้ก็โอเคค่ะ okay. <laughs> ไม่รู้จะตอบยังไงละค่ะใช่ไหมฮะค่ะค่ะ,ะก็ได้แต,ตว่ว่าจะต้องทําทําตามที่คุณหมอบอกอย่างเดียวอืแล้วทําเป็นแล้วพอเริ่มต้นทําแล้วเป็นยังไงบ้างฮะก็ก็เอาตอนแรกตอนแรกเนี่ยต้องนัดก่อนเพราะว่ากว่าจะตรวจตรวจสุขภาพเสร็จครับแล้วก็หมอก็สั่งให้เคมีบําบัดวันจันหาคุณหมอใช่ไหมคะควันพฤหัสให้วันพฤหัสให้เคมีบําบัดเข็มที่หนึ่งพอให้เคมีบําบัด ตอนช่วงระหว่างอาทิตย์ที่ตรวจเนี่ยช่วงระหว่างนี้ให้ก่อนที่ให้เคมีมานบัดเนี่ยก็เปิดอินเทอร์เน็ตหาแล้วก็พี่ชายเขาแนะนำพี่ชายเขาเปิดอินเทอร์เน็ตหาว่าจะมีอะไรช่วยช่วยเหมือนเขา,าพี่ชายเหมือนกับว่าเขาเคยได้ยินว่ามีสารสกัดตัวหนึ่งจากมังคุดเนี่ย<อ>ก็เขาก็เจอค่ะเจอบิม ก็เขาก็ให้เราให้เราเสิร์ชเหมือนกันให้เราหาดูอลองศึกษาดูด้วยแล้วกันเขาเขาเขาส่งเว็บมาให้ดูเขาส่งเว็บมาให้ดูแล้วก็แล้วก็ให้เราดูรายการในในลิงก์ของ f เฟซบ o ๊อรายการสุขเลื่อสวยมันจะมีเว้บของ f a c e b o o k เราก็ดูดูแล้วก็โอเคโอเคลองใช้คู่กันไปดูค่ะเริ่มต้นการรักษาด้วยการให้เคมีบำบัด เข็มแรกผมผมมีข้อมูลว่ามีอาการอยู่บ้างนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าข้อมูลที่ได้คือเริ่มทานบิมตอนไหนฮะเริ่มทานบิมตั้งแต่หลังเข็มแรกเลยค่ะหลังเข็มแรกค่ะพอให้เคมีครั้งที่หนึ่งก็ได้ก็ก็ก็เริ่มทานบิมเลยเริ่มทานเลยทานยังไงฮะสามเม็ดสามเวลาสามเม็ดกือเช้ากลางวันค่ะสามเช้ากลางวันกลางวันสามเย็นก็สามพอ หลังจากเข็มแรกเข็มแรกเข็มแรกไปแล้วก็มีอาการเลยสามวันนไส้อาเจียนมีขึ้นไส้มีอาเจียนมีปวดขาปวดขาก็คือเป็นเหมือนการทั่วไปของคนที่ให้เป็นอยู่สามวันเคมีบําบัดแบบนี้ค่ะแต่พอเริ่มทานบิมพอทานบิมไปก็ทานทุกวันนะนะคะทานไปพอให้สามอาทิตย์ให้เข็มเข็มหนึ่งไม่มีการเลยไม่ปวดเมื่อยไม่ปวดขาไม่ท้องเสียไม่อาเจียน ยาแก้เจียนทานไปหนึ่งเม็ดครั้งแรกนะเพราะว่ามันเป็นแค่สามวันทานไปหมืงเลยหมื่นหนึ่งเม็ดเพราะว่าอาเจียนแค่ครั้งเดียวพอแต่ปวดขามีปวดขาปวดปวดเมื่อยปวดตามกล้ามเนื้อพอมาเข็มที่สองก็ทานทานมาทานมาสามอาทิตย์ไม่มีอาการพวกนี้แล้วทํางานได้ทําอะไรได้ปกติน้ำหนักขึ้นเข็มสี่เข็มค่ะก็ยังทานอยู่นี่พอพอเดี๋ยวต้องต้องบอกนิดนึงพอให้ให้เคมีบําบัด ประมาณเข็มที่สองพอ,พ,อพอเริ่มนั้นต้องให้ต้องให้ฉายแสงแล้วก็เริ่มมาฉายแสงฉายแสงแล้วแล้วก็ทานทานบิมเก้เม็ดวันละเก้าเม็ดแล้วก็ทานน้ำมังคุดวันละครึ่งถุงครับค่ะบางวันก็หนึ่งถุงแล้วแต่ว่าทานได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็พอให้พอฉายแสงครับทีนี้ฉายแสงร่วมด้วยเนี่ยแรกแรกก็ไม่เป็นไรน้ำหนักขึ้นอยู่แรกแรกก็ไม่เป็นไรน้ำหนักขึ้นก็ทานอาหารได้ปกติอื น้ำหนักขึ้นจากห้าสิบโห้าสิบสี่โอ้ดูเหมือนจะดีนะฮะดูเหมือนจะดีดูเหมือนจะดีค่ะพอฉายแสงประมาณสักครั้งที่สิบสี่สิบห้าเริ่มเริ่มเจ็บคอมากเจ็บคอมากเจ็บเจ็บแบบอ่อกืนน้ำก็ลำบากค่ะกืนน้ำก็เจ็บครับก็เริ่มทานอะไรไม่ได้แต่ขนาดนั้นก็ยังทานตอนนั้นก็ยังบิมอยู่ ค่ะละลายน้ําดื่มอ๋อ oh, ใช้วิธีละลายน้ําดื่มเลยแคปซูลแล้วก็ละลายน้ําแล้วก็ดื่มกันกันกันแกกันจ่ายส่าน้ําน้อยแล้วก็ดื่มเลยอ่าฮะแล้วก็ช่วงนั้นจะทานน้ำบางขุนเยอะแหละครับเพราะว่าทานอย่างอื่นไม่ได้อแล้วก็ทานทานเป็นพวกน้ําผลไม้ปั่นเนื้อผลไม้ครับค่ะแล้วก็น้ำหนักตัวก็ลด พอเริ่มทานไม่ได้น้ำหนักตัวก็ลดอิตาสองสัมโลอัตละสองสั 2, โลช่วงฉายแสงมันก็จะเหลืออีกประมาณยี่สิกว่าครั้งครับมันก็ใช้เวลาฉายแสงทั้งหมดสาครั้งใช้เวลาประมาณสองเดือนครึ่งาาก็พอมิถุนาพอมิถุนาก็ฉายแสงเสร็จก็ประมาณอีกสักประมาณอีกสักเดือนหนึ่งได้ค่ะถึงจะเริ่มเริ่มทานอะไรได้จากกรณีของคุณปูเป้เองเนี่ยณนะตอนนี้เนี่ยสุขภาพแข็งแรงดีแล้วนะครับ บิมเข้าไปช่วยในเรื่องของอลดอาการของอาการข้างเคียงครับความมั่นใจของผมมีเต็มร้อยว่าประสิทธิภาพของเราในการดูแลสุขภาพเขาทำให้เขากลับมาสู้กับโรคร้ายด้วยตัวเขาเองได้อของเราไม่ใช่ยาที่ไปวิ่งไล่จับฟันขับฆ่าเซลล์มะเร็งะนะครับของเราก็เพียงว่าไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวสร้าง th 1 th 1 7ซึ่งจะไปกระตุ้น เม็ดเลือดขาวนะักฆ่าเรียกว่าแมคโครฟาจพวกนี้คิวร์เลซลอีกทีหนึง่งเม็ดเลือดขาวพวกนี้ก็จะเป็นทําหน้าที่วิ่งไล่ฆ่าเซลล์มะเรง็งซึ่งเป็นเซลล์ผิดปกติในร่างกายเพราะฉะนั้นมันจะเลือกมันจะเลือกฆ่าเฉพาะเซลล์ที่ผิดปกติฆ่าเซลล์ที่ไม่ใช่เซลล์ปกติในร่างกายเท่านั้นเพราะมันจะไม่มีผลข้างเคียงใดเลยซึ่งต่างจากวิธีการรักษานะครับวิธีการรักษาอื่นก็คือใช้ครอบจักรวาคลครอบคลุมหมดนะเมาาวรวม เพราะฉะนั้นมันไม่มี selective มันไม่เลือกเพราะฉะนั้นการที่มีผลข้างเคียงก็คือว่ามันจัดการไอเซลที่มันอยู่รอบๆหมดมนะน,นี่คือสาเหตุเพราะฉะนั้นตรงนี้ในขณะที่เราไม่เคยมีความรู้ว่าเราอาจจะสามารถเลือกฆ่าเซลลที่มันผิดปกติจากตัวเราได้รเราก็ต้องใช้วิธีการแบบเหมารวมคือเอาระเบิดลงเลยเป็นบอมเลยเป็นบอมเลยทนะีนี้ถ้าหากว่าเมื่อเรารู้ว่าเราสามารถที่จะเลือก จัดการกับเซลล์มะเร็งโดยปล่อยให้เซลล์ปกติในร่างกายอยู่อย่างมีปกติสุขครับเราควรจะเลือกอย่างนี้ไหมถูกต้องนะครับนั้นก็คือผมหวังว่าสิ่งที่ผมพูดประโยคหลังๆเนี่ยคงจะได้รับออกอากา,กาศออกอากาศได้ครับ <c oughs> ไม่ไม่ผิดเพคัยน,นะครับ